ต่างด้าวนะครับคลอดบุตรไม่ได้จดทะเบียนสมรส สามารถเบิกค่าคลอดได้หรือเปล่า ก่อนที่จะมาฟังคำตอบนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่าคลอดบุตรคืออะไรค่าคลอดบุตรนะครับ ก็คือ1ใน7สิทธิ์ของตัวประกันสังคมนะครับ เขาจะให้กับใครก็คือให้กับนะครับผู้ประกันตนเนี่ยไม่ว่าชายหรือหญิงก็แล้วแต่นะครับ ที่ส่งประกันสังคมมานะครับ เมื่อวันที่เราคลอดบุตรเนี่ยนับถอยหลังไป 15 เดือนนะครับ ต้องส่งมาแล้วอย่างน้อยนะครับ 5 เดือนนั่นเองนะครับ ถ้าได้ 5 เดือนนะครับ ผู้ประกันตน นะครับ ไม่ว่านะครับ คนใด ๆ ก็แล้วแต่สัญชาติใดก็แล้วแต่ได้สิทธิ์ค่าคลอดบุตรเท่าเทียมกันที่นะครับ 15,000 บาทนะครับ ต่อการคลอดนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรส ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ เราอยู่กินฉันสามีภรรยากับใครนะครับ เราสามารถเบิกค่าคลอดได้นะครับ ที่ 15,000 บาทแน่นอนนะครับ แล้วเราจะ รู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าเราเบิกได้นะครับ หรือประกันสังคมจะยอมให้เบิกนะครับ ประกันสังคมมีระเบียบนะครับ ให้เราทำหนังสือรับรองว่าเราไม่ได้จดทะเบียนสมรส โดยนะครับเราต้องทำหนังสือนะครับว่านะครับรับรองว่า 1 ว่าเรานะครับข้อมูลสาระสำคัญก็คือ 1 เราเป็นใครบัตรประชาชนอะไรนะครับ หรือเลขพาสปอร์ตเลขอะไรนะครับ เสร็จแล้ว ที่อยู่แห่งหนตำบลใดนะครับ สาระสำคัญข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือ เราจะต้องเขียนนะครับว่าเราอยู่กินฉันสามีภรรยากับใคร นะครับ มานะครับ ชื่ออะไรนะครับ ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรนะครับ ข้อ 3 ก็คือนะครับ ผู้หญิงคนนั้นได้คลอดลูกนะครับ ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ให้ชัดเจนนะสุดท้ายก็คือ เรานะครับจะต้องลงชื่อเรา แล้วก็ลงชื่อภรรยาเรานะครับ แล้วก็มีพยาน2คนครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะสามารถเบิกค่าคลอด บุตรได้แน่นอนครับ ใครคิดว่าคลิปนี้อาจเป็นประโยชน์นะครับกับนะครับคนไทยนะครับที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ หรืออาจจะเป็นประโยชน์กับคนต่างด้าวนะครับ ที่นะครับอยู่กินฉันสามีภรรยากับคนไทย หรือคนสัญชาติใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ ได้เข้าสิทธิ์นะครับ เงินค่าคลอดบุตรนะครับ แชร์คลิปนี้ออกไปครับ